ทีนี้สลับไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเรื่องของแผ่นดินไหวในตุรกีแล้วก็ซีเรียนะ
ครับ อือฮึ
คือทางไทยเราเนี่ยก็ได้ส่งหน่วยเข้าไปช่วยเหลือด้วยซึ่งในคณะผู้ปฏิบัติการที่เราส่งไปเนี่ยมีสุนัขเคนาย
ครับ
สองนายด้วยนะก็คือน้องเซียร่ากับน้องซาฮาร่าเป็นพันธุ์ Golden Retriever นะครับซึ่งก็โชว์ผลงานได้ดีนะฮะสามารถ ดมกลิ่นเจอศพที่อยู่ใต้ซากปรักหักพังด้วยนะครับทีนี้จำนวนล่าสุดของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
อือฮึ
เพิ่มขึ้นเป็นกว่า 33,000 รายแล้วเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตในตุรกีเนี่ย 29,605 รายส่วนในซีเรียเนี่ยอยู่ที่ 3,553 รายนะ แต่ว่า เขาบอกว่ารัฐมนตรียุติธรรมของตุรกีบอกว่าตอนนี้มีการสอบปากคำผู้คน 131 คนด้วยนะในข้อหาว่ามีส่วนรับผิดชอบในการก่อสร้างอาคารที่ถล่มลงมาตอนแผ่นดินไหวเนี่ยเพราะว่าก่อสร้างได้ไม่ถูกต้องหรือเปล่านะ ทีนี้แม้ว่าอาคารในตุรกีเนี่ยจะถูกกำหนดให้ต้องผ่านมาตรฐานที่ทนทานต่อแผ่นดินไหว แต่ก็ดูเหมือนว่ามาตรฐานนี้จะอยู่บนแผ่นกระดาษเท่านั้นไม่ได้บังคับใช้จริง เป็นเหตุผลที่ทำให้อาคารจำนวนมากคือครั้งนี้อาคารถล่มต้อง 6,500 กว่าหลังนะครับ
ครับ
กระทรวงยุติธรรมตุรกีบอกว่ามีการจับกุมตัว3คนส่วนอีก7คนอยู่ระหว่างควบคุมตัวขณะที่อีก7คนถูกสั่งห้ามเดินทางออกนอกตุรกีแล้วก็มีรายงานผู้รับเหมา2คนที่รับผิดชอบการสร้างอาคารใน อาดิยามันถูกจับที่สนามบินในอิสตันบูลเมื่อวันอาทิตย์ขณะพยายามเดินทางออกนอกประเทศด้วยนะครับ ส่วนความพยายามในการค้นหาและกู้ภัยเนี่ย เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัย 9,595 คนจาก 74 ประเทศเข้าร่วมปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ตุรกีเองเนี่ยอีก 34,717 คน แล้วก็มีผู้แทนต่างชาติมาให้ความช่วยเหลือนะครับ และถึงแม้ว่ามันจะกินเวลายาวนานเข้าสู่วันที่ 7 เป็นสัปดาห์แล้วเนี่ย มันก็ยังมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะเขาก็ยังเจอผู้รอดชีวิตที่อยู่ใต้ซากปรักหักพังบางคนเนี่ยเป็นเด็กนะแต่ว่าโอ้โหอยู่ในนั้นมา150กว่าชั่วโมงอ่ะยังสามารถเอาชีวิตรอดได้นะ บางทีเนี่ยเขาจะขอให้ทุกคนเนี่ยเงียบแล้วเขาจะเงียบฟังเสียงว่ามีเสียงสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
ครับ
อย่างในจังหวัดฮาไทซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจังหวัดหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ช่วยหญิงวัย50ออกมาได้ แม้ว่าเธอจะบาดเจ็บอย่างหนักนะครับแล้วก็ยังช่วยเหลือหญิงอีก2คนหนึ่งในนั้นกำลังตั้งครรภ์ด้วยนะอยู่ในจังหวัดเดียวกันนี่แหละ แล้วก็มีการพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมในอาดิยามันเป็นน้องอายุ6ขวบเท่านั้นเองนะครับได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาจากซากบ้านของเขาเองส่วนในอันทาเคีย ชายคนหนึ่งใน9คนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังก็ได้รับการช่วยเหลือมาอย่างปลอดภัยนะฮะ ขณะที่ใน คีริคันนะครับทางชาวตุรกีแล้วก็ชาวเยอรมนีได้ช่วยกันช่วยผู้สูงอายุวัย 88 ปีออกมาได้รอดชีวิตนะฮะ ทีมเยอรมนีกับอิตาลีก็ช่วยชายวัย 35 ได้ ทางด้านสนามบินฮาไทเนี่ยได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากซ่อมรันเวย์แล้วนะครับเครื่องบินกองทัพเครื่องบินพาณิชย์ขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็อพยพผู้คนออกนอกพื้นที่แผ่นดินไหว รถแบ็คโฮรถตักดินอันนี้ก็เตรียมขุดหลุมศพขนาดใหญ่ที่ชานเมืองอันทาเคีย โดยรถกระบะและรถพยาบาลก็ขนถุงดำที่ใส่ร่างผู้เสียชีวิตจำนวนมากเข้ามา หลุมศพจำนวนมากหลายร้อยหลุมศพก็ทำขึ้นแบบง่ายๆมีแค่ป้ายปักเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งซีเรียเนี่ยสถานการณ์มันจะแย่กว่ามากเลยเพราะว่าซีเรียเนี่ยเขาอยู่ในสงครามกลางเมืองมา
อืม ใช่ใช่
12 ปีแล้วนะฮะทางด้านนายทีดรอส
ครับ
อัดฮานอม กิบริเยซุสผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเนี่ยเดินทางเข้าไปซีเรียออกมาเตือนด้วยว่าความเจ็บปวดยังรออยู่ข้างหน้าอีกมากและภัยพิบัติครั้งนี้ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมที่กระทบคนหลายล้านคน เนื่องจากถูกซ้ำเติมตั้งแต่เรื่องความขัดแย้งในประเทศการแพร่ระบาดของโควิดอหิวาตกโรค
อือฮึ
เศรษฐกิจถดถอยและยังมาเจอภัยพิบัติแผ่นดินไหวอีกคือในระหว่างที่เขามีสงครามกลางเมืองเนี่ยมันทำให้ระบบสาธารณสุขของเขามันล่มอยู่แล้ว
ครับ อืม
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปอีกเนี่ยระบบทางการแพทย์ที่จะไปช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็
หนัก
ไม่เพียงพอไม่มีประสิทธิภาพ